ลงดอยมาอยู่ในเมืองผู้จาสำเนียงละเมี ยงแต่เมียงว่า เริ่มต้นก็เรื่องของอาเฮีย อาเฮียหลีอย่างที่เขาว่ามา อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อู้จนอ่อนเพลียก็เกือบจะเลียแล้วนะ
เอาหมีไปยืนข้างหมู เอาหมูไปยืนข้างหมี เอาหางหมีไปแย่หูหมู เอาหางหมูไปแย่หูหมี หูหมูหูหมี ดูสูสีหูหมีหูหมู ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก เอายักษ์เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์อย่างสุโกยักษ์ไป ยักษ์อย่างสุโกยักษ์ไป ห้ามยักษ์ใหญ่ไปใส่ปูปลาห้ามยักษ์ใหญ่ไปใส่ปูปลา
ลงดอยมาอยู่ในเมืองผู้จาสำเนียงละเมียงแต่เมียงว่า เริ่มต้นก็เรื่องของอาเฮีย อาเฮียหลีอย่างที่เขาว่ามา อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อู้จนอ่อนเพลียก็เกือบจะเลียแล้วนะ
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
บนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
แบกไหขึ้นรถฟรี แบกหวีขึ้นรถไฟไปละนองละยองยะลามาละนองละแวะยะลา ชะพาดผัดฟัด
เฮ้ย
จะพาดฝักฟัด
ไม่ใช่
จะฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาสำลีขายหวยแล้วสำรวยค่าอะไรดี แม่ปณีขายหอม แม่ประนอมขาย ขาย ขายโรตี
ลงดอยมาอยู่ในเมืองผู้จาสำเนียงละเมียงแต่เมียงว่า เริ่มต้นก็เรื่องของอาเฮีย อาเฮียหลีอย่างที่เขาว่ามา อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อู้จนอ่อนเพลียก็เกือบจะเลียแล้วนะ
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
บนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
แบกไหขึ้นรถฟรี แบกหวีขึ้นรถไฟไปละนองละยองยะลามาละนองละแวะยะลา
จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุยบ่ได้ขี้โวหรอกนะ บ่เคยนินทาเสียแต่ว่าขี้โม
โอ้ไอเลนไปไหนมานะ
โอ้ไผ่โอ้ไอเหินกะ
เออ
โอ้อิดไปอิดเงาไอเหินนี่ไปตักน้ำบ่อมาเลิกขนาด
มันเลิกบ้องใดลำเหลือ
ป้าอุ้ยบอกว่าสมัยก่อนป้าอุ้ยขุดเนาะแปดไม่เศร้ากันเนอะ
แปดไม่เศร้า
ครับ
เอ๊ะ
โอ้ไอ้ยังไม่แอะแต่แอะว่านะ
น้ำบ่อไปหาเลิกละนี่ก่อน
เลิกหมอกใด
ขนาดเอาใบหินโจ้งลงไปนี่นะ
อืม
ปิกไปบ้านสามวันปิกมาฟังเสียงมันจะดัง จ้ำ
โอ้อันล้ำเรือเนี่ยการผมกะ
เนี่ย
แต่ว่านี่ผมไปจอมเบ็ดอะเอาเบ็ดพร้อมแกบสามคู่
เอาไปอย่างลำเหลือสามคู่
ก็เอาแกบไปอุ้ยให้ป่ามาไปกินตั้งอื่นพ่องอะผมจอมมาตัน
โอ้มันนักอันลำเหลือ
ครับ
สู้แฮบ่ได้
เป็นได
แต่ว่าไปว่ายน้ำในหนองว่ายไปว่ายมาปลาลิมตัวโมกละอ่อนโมกสามขวบนั้นว่ายมาจนแฮนะ
โอ้
ฮะอุ้มพอนักตะกึกโมกแซวกิโลนั่นนี่
โห
เสียดายบ่ได้เอาแห่ไปทั้งอันเสร็จแฮแน่
โคโมลงไปก็เซล
อืมผมต้องเปลี่ยนเอี้ยครับ แล้วไผ่เป็นไผ่กันเนี่ย
ก่อนนะ
จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุยบ่ได้ขี้โวหรอกนะ บ่เคยนินทาเสียแต่ว่าขี้โม
ฮ่าช่วงนี้ความจำเสื่อมเฮ้ยเหิน
เนี่ยมั้
แต่ว่านี่นะขี่รถเครื่องไปวัดกำปีกปอปีกมาถึงบ้านอะลืมขแจรถเครื่องไว้วัดปัว
แล้วมาอีกได้นะ
ก่อนเนาะ
แฮ่ซ้ำหายละคิงกะ
เนี่ยอ่ะ
แต่ว่าขับรถไปกาด ปิกมาถึงบ้านเจ็ดจะหัวรถยังลอกคอหันอยู่อ่ะ
โหแล้วปีกแม่งได้น่ะ
ก็เนาะอย่างคิงนะ
โหเสี่ยวนี่อู้อย่างใดเนี่ย
อู้เล่นมาได้ครับแต่อันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องอะไรอย่างฮะหมอ
ติดแล้วเนี่ยเข้าป่าไปล่าสัตว์กับน้องเบา
อืม
ปะใส่หมูป่าตัวเละเล่นอ่ะ
โอ้
ให้เอาปืนขึ้นเลงนี่นะบุกองเลงนั่นน้องบ่าวให้ซึกซึกซึกอ่ะ
โอ้ โอ้มันเอ็นดูหมูป่ากะ
อืมมันกลัวให้ใส่พริกเผ็ด
โอ้โมละยิงโดนบ่โดนหมู
อืมให้เปลี่ยนเยียบอ่ะ
เอ้า
จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่าขานตำนานสืบต่อกันมา บ่ได้ขี้คุยบ่ได้ขี้โวหรอกนะ บ่เกยนินทาเสียแต่ว่าขี้โม
ให้เหิน
หืม
ให้เหินว่าตากับตีนเนี่ยไอ้ยังมันจะสำคัญเหลือกัน
โอ้ฮะว่าตา
แต่ผมว่าตีนว่ะ
ตาสำคัญกว่า
แล้วมันสำคัญอย่างไรตาเนี่ย
เอาถ้าขี้มันมีตาขี้ไปไหนได้ก่อ
ก็ถ้าไอ้เหินมามีตีนแล้วไอ้เหินจะเตี้ยวได้ก็
โอ้จะได้ตาต้องสำคัญกว่าอยู่แล้ว
แล้วมันสำคัญกว่าอย่างไรล่ำเรือเนี่ย
ก็ขนาดชื่อคนอ่ะเปิ้นยังใส่ชื่อว่าดวงตามีที่ไหนดวงตีน
อ้าว
อย่างตุ๊กตามีก็ตุ๊กตีน
หืม
อย่างเครื่องดื่มอ่ะแลกตาซอยมีที่ไหนแลกตีนซอย
หืม
อย่างไวตามิวมีก็ไวตีนมิว
แล้วเคยอ่านข้างกล่องมันก็
เมื่อเขียนว่าได
มีโปรตีนมันมีที่ไหนพ่องเขียนว่ามีโปรตา
แล้วป้อเมียที่เราภาษากลางบนห้องอย่าง
เออพ่อตา
เออนั่นน่ะมันมีที่ไหนพ่อตีน
เอาอีดีกว่าป่ะ
ยัง
คิงว่าตากับตีนเนี่ยอันใดมันจะชนะ
หาว่าตา
แต่หาว่าตีน
อะไร
หันก็
ไอ้ปัตตา
ตีนเต็มตาบ่ใจตาเต็มตีน
โอ้ยไอ้ห่านี่จะตั้งเบ้าตาครับอ่ะอุ้ยเลือกเอาตีนดีกว่าเว้ย
มาแหมแล้วครับมาแหมแล้วพี่แก้วน้องแก้วอะโลโลโล ปากันแหมแล้วกับคนขี้โม คนขี้โมคนขี้โมภาคสี่
เอ๊ไอเหิน
ฮะ
จะว่าไปนะการผลิตที่ฝรั่งเปิ้นฮ้องว่า made in เนี่ยฝรั่งมันสุดยอดแต๊ๆโอ้ก็มันน่ะสามารถเอาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้องัวผ่านเข้าเครื่องบดผ่านกรรมวิธีปรับปรับปรับออกมาเป็นไส้กรอกได้อ๋อ
มันสุดยอดอย่างไรบ่ะ
เอ๊ะแต่ว่าสู้ฮาบ่ได้บ่ะ
ไม่ได้
ฮานี่นะสามารถเอาไส้กรอกเข้าไปผ่านกรรมวิธีปรับปรับปรับอย่างคิงละแล้วสามารถเอาออกมาเป็นละอ่อนได้อ่ะอ๋อ
โอ้
อ้าว
แต่ยังลูกบด
โอ้ยสู้หาบ่ได้
ยังไง
แต่ว่าเนี่ยนะฮะไปซอยบะตันนะซอยล่มล่มล่มเสร็จแล้วหาก็กระโดดลงมานะอากวยไล่ฮับแต่ละแกนแต่ละแกนได้กูแกนนะคิดว่า
โอ้
ยัง
โอ้ยน้ำเหลือ
อ้า
สู้ผมมาได้
ยังอ่ะ
แต่ว่านี่นะฝนตกห้ามผมอ่ะ
อืม
ผมโล่นปิกบ้านอ่ะฝนมาตัดโดนผมสักเม็ดอ่ะ
อ้าวมาขี้โมคิดว่าจะเอาชนะให้จนได้เนาะ
มาแหมแล้วครับมาแหมแล้วพี่แก้วน้องแก้ว อะโลโลโล ปากันแหมแล้วกับคนขี้โว คนขี้โมคนขี้โมภาคสี่
โอ้ถึงเรื่องความวยบันแล้วมาหายเนอะตะกี้นะ
โอ้เป็นได้ละ
โอ้ยก็ญี่ปุ่นน่ะมันสุดยอดแต่ๆเนอะ
มันสุดยอดอย่างใดล้ำเหลือ
อ๋อยก็มันสร้างรถไฟหัวจรวดไวยไปไวยเงากำเดียวก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
แต่ฮะว่าอย่างใดก็สู้ฝรั่งมาได้นะ
เป็นไง
ก็ฝรั่งเนี่ยมันสร้างตึกร้อยจันอ่ะใช้เวลาบัดถึงเดือนอ่ะอ๋อ
ว้าว
มาหานี่ขอตะคิวโวเนี่ยอันคิงจื้ออย่างก็
เถินกะ
อ๋อเหิน <laughs> ลืมอันวันเนี้ยคิดถึงมีเรื่องอย่างมาโมก็เขาพ่อกะ
เฮ้ยผมจะขี้โวอย่างลูกบดเหรอ
อ๋อเดี๋ยวใครเชื่อคิง
เอ๊ไอเหิน
หืม
พ่อสีวัดนี้โอ้ถ้าอยากเก่าแก่น่าดูเนาะ
อืม
มันสร้างมากี่ปีแล้วฮะ
ก็บอกโหเนอะแต่ว่านี่นะไอ้ขี่รถไก่สื่อวัดเนี่ยมันยังเป็นป่าโคอยู่หรอ
ฮะ
หันเขากำลังขุดหลุมฝังเสาอยู่อ่ะ
โอ้
โอ้ ว่าไปเลยแล้วกันนี่
ว่าไปเลยแล้วแล้วท่านพระครูที่กำลังเตะธรรมนู่นเหรอมันมาได้ใดนี่
ก็ต้องว่าไอ้ยังหันเป็นขโยมอยู่นะ
โอ้
มันเกิดมาแล้วมาเหินหัดว่าแล้วคืนนี้นะขี้โมบะจีให้บอวะ
โอ้ใจเย็นลุงบด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ใจเย็นใจเย็น
ขนาดอู้ปะไอจะมาสวกอยู่
มาแหมแล้วครับมาแหมแล้วพี่แก้วน้องแก้วอะโลโลโล ปากันแหมแล้วกับคนขี้โว คนขี้โมคนขี้โมภาคสี่
อู้ถึงเรื่องความหนาวนี่นะ
อืม
ไม่ได้
ผมถึงว่าตี้ไหนๆสู้เจียงไฮ้ก็มาได้อ่ะ
มันหนาวมากเลย
ก็แต่ว่าผมไปเอวเจียงไฮ้ที่ภูชีฟ้าไปยืนเหี่ยวอยู่บนดอยนะเหี่ยวจนพอเป็นน้ำแข็งเหรอ
โอ้
เวลาเหี่ยวนะเหี่ยวไปเด็ดไปเหี่ยวไปเด็ดไปอ่ะ
โอ้
คง
แต่ยังได้กับสู้ฮะบัดได้อยู่ดีอะบะ
เป็นได้ป่ะเล่น
แต่ว่านี่นะ
แต่ว่าทำแล้วคิดถึงมันมีวันอื่นพวกอะ
โอ้แต่ว่าวันซืนก็ได้อ๋อ
เอออันกะ
ที่แม่ห้องสอนนะ
อืม
บนดอยทุ่งดอกบัวตองเนี่ย
อ๋อ
หนาวหนาวจนชนิดที่ว่าเนี่ยคากคิเตอร์ถมไปติดสังกะสีดังปังอ๋อ
โอ้
หันมาเตี้ยวไก่มาครับถมติดหัวมามาห้องแองแองแองโล่นหูขี้เป็นจอบ
โอ
โอ้้สู้แฮะบ่ได้
เป็นได้เหรอ
แต่ว่านี่นะ
แต่ว่าทำละ
เออ
มันพูดก็ได้อ๋อ
มันจะมาถึงเด้อ
โอ้
แต่ว่ามันซืนอ๋อ
เออ
วันใดก็จ้างเถอะอ๋อ
ที่เจียงใหม่นะ
อืม
ให้อาบน้ำอ่ะถูกได้โหมพระตัวอาบน้ำอ๋อ
โอ้
อย่ามาใต้เตออี้นะ
ไอ้ยังแฮม
ขนาดให้เอาก๊อกไปตักน้ำในโอ่งนี่นะเสียงมันดังแควกแควกแควกเลยอ่ะ
โอ้น้ำในหม้อโอ่งมันเป็นน้ำแข็งเลยนะ
อืมน้ำมันหมด
ว้าว
ไอ้ยาหมอลูกบด
มานี่ลูกประชโวป่ะเนี่ยไอ้ละ
ครับ
เคี้ยวโคกมาอย่าง
ก็มันหนาวเกินนะลุงบดเวลาอยากกินน้ำเนี่ยผมต้องเอาโคกมาตำน้ำแข็งกินแล้วอะ
ว้าวเกินไปกา เอ้าไอ้เหิน
อย่าง
แล้วเคี้ยวซิวมาอย่างนั้นเดี๋ยวน่ะ
ก็เวลากินน้ำแกงนะกะต้องเอาซีลมาเจาะกันนะถึงจะได้กินน่ะ
เอาอีห่าเคี้ยวหลอดวะกะบะ
แล้วลูกบดเหรอเอามุยไหมเหรอ
อ๋อให้ไล่ฟันปากสูเนี่ยเนี่ยมา
โอ้โห
ไล่ฟันปากสูเนี่ย
โอ้ลูกบดโอ้
โอ้ไม่โมเงาบ่ะ